มาครับพี่น้อง มื้อนี้ที่มายำแหนมครับพี่น้อง ใส่ผงนัวจักหน้อยครับ น้ำตาลทรายพี่น้อง จักหน่อย น้ำปลาครับ มีหอมแดงพี่น้อง แล้วก็ขิงซอยครับ ถั่วทอด พริกสดหั่นพี่น้องใส่ลงไปครับ บักนาวพี่น้อง สีบุใส่หลายพี่น้องเด้อเพราะว่าแหนมมันเปรี้ยวอยู่แล้วครับใส่บักนาวเพื่อเอากลิ่นหอมเฉยครับต้นหอมผักชีครับ ยำพี่น้องหรือว่ายำครับบัดนี้ แล้วขอชิมมือจักหน่อยพี่น้อง อือหือ แซ่บพี่น้องเอ้ย ถั่วทอดหัวอีกหนึ่งพี่น้อง พริกแห้งทอดครับ เรียบร้อยครับพี่น้องยำแหนมครับ มีผักกาดกรอบมีผักถั่วฝักยาวครับแล้วก็มี ขาบะไรผักอีเลิศพี่น้องแหนมครับ นี่แหละครับพี่น้อง ยำแหนมแซ่บๆครับพี่น้องมามาอยู่ไม่กินกันครับบัดนี้เป็นกับแก้มคืนนี้ครับไปครับ